ในวันนี้นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงแท้งโลกลืมกันอีกแล้ว พี่ครับทำไมพี่ชอบสรรหาจังเลยตัวโลกลืมเนี่ยอยากจะบอกน้องว่ามันเป็นอะไรที่ ทำแล้วมีความสุขเพราะว่าการที่ได้หยิบพวกเขาที่โลกลืมมาเล่นเนี่ยเหมือนเราคืนชีวิตชีวาให้พวกเขานั่นเองน้องเข้าใจในจุดนี้ปะพี่เนี่ยรู้สึกแบบนั้นนะครับพี่ก็เลยหาแต่ตัวโลกลืมมาเล่นในช่วงนี้โอเคครับพี่ผมจะคอยสนับสนุนพี่โดยการกดอะไรพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอใช่เหรอวะใช่เหรอ
เทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
Let's do this เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ ขออภัยที่ผมไม่ได้หวีนะฮะมี เอฟ ซี หลายๆคนทักมาว่าพี่หวีผมหน่อยนะฮะคือผมเป็นคนแบบ อ่าผมอยากสกนะฮะนี่นี่เห็นไหม นี่ เออคือถ้าหวีไปมันก็อยากเหมือนเดิมแบบก็เลยปัดปัดมันไปแบบนั้นนะเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมมาเด็กโอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนิชาคนเดิมกับรายการ Just for Game นะครับวันนี้เรามาเล่นแท้งโลกลืมกันอีกแล้วนะฮะ Baldum นั่นเองเย้ และฝั่งเราก็มีแต่ตัวโกงๆเลยเย้ Riktor ไบรท์ นะซาต้าด้วย <laughs> คือมันจะ combo กันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะครับ ไปลุย Riktor ซาต้าไบรท์ท่านผู้ชมคือ Baldum เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมบอกเลยว่านะเนี่ย นะถ้าฝั่งเรามีซาต้านะผู้ชมท่านผู้ชมอย่าหยิบมันมาเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราฝังแล้วซาต้าบินซาต้าจะ no damage เลยนะครับผมโอเคแต่ผมอยากหยิบมาไว้มันน่าจะฮาดีว่ะเกมเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พูดแล้วใส่กันปุ๊บพูดแล้วใส่กันปุ๊บเฮ้ยมาเด้อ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  บ่ทันแล้วเพื่อน ผมว่ายังไงก็ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเค มาตีกลางช่วยแล้วก็เดินล่างครับผมฝั่งเราใช้เป็นไบเลนด้วยนะฮะ บัฟจ๋า เฮ้ยมันเพิ่งตีเสร็จอ่าจบบนนะจ๊ะเสยนกก่อนฮะเสยนกก่อนโอ้โหเอานกอย่างไว ไบรท์เจอ Hayate ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าไง ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับเจอขอนไม้กับเรือหน่อยเป็นไง <laughs> ขอนไม้งัดพุง ขอนไม้พิฆาตมาร อุ้ยปะจ้าปั๊บโอ้ยโอ้โห โอ้โหนี่กูคิดมากไปอย่างนั้นเหรอเออไม่ ไม่โอ้คิดมาก <laughs> เอาโยมเมื่อกี้ผม flicker ไปผม flicker ไปแล้วผมงัดผมจะ flicker งัดแบบหล่อเท่นะผู้ชมแต่อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม มันมันวางลูกบอลแล้วมันพุ่งมาหาเราในพุ่มเลย <laughs> กลับกลายเป็นว่าสวนกันโอ้โหเหมือนขับรถสวนเลนนะผู้ชมเคยเคยแบบขับรถไหมเออแบบสวนกันฟรีแบบรวดเร็ว <laughs> แล้วก็มองกันแทบไม่ทัน โอ้โหแล้วกูเสียทุกอย่างเลยครับ โอ้โห ไบเราตายไปหนึ่งแล้วฮะ วันเดอร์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 เก่งนะบอกเลย อุ้ยแต่ยังไม่ยังไม่สี่ก็ตายได้เออ เอนโซเราเอาเรื่อง Hayate Hayate ยังไงครับ เข้ามากล้าเข้ามา contest บอกเลยว่าก็กล้างัดหน้าเหมือนกันนะ ใส่เดียวได้หมดอะ งัดหน้าหายงัดหน้าหาย คลิปหมดแล้วจ้า เพื่อนไปตีมังกรแล้วลิงมาแล้วลิงมาแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นลิงด้วยนะฮะ ลิงวันเดอร์ผมว่า combo ฝั่งตรงข้ามน่าจะดีกว่าฝั่งเราเยอะเลย <laughs> คือฝั่งเราแบบไม่ไม่มีใครแบบเข้ากับผมได้เลยอ่ะจริงๆนะถ้าสมมุติว่าผมฝั่งแบบว่า โอ้ยนั่นไงผมฝั่งแบบว่าตอนเพื่อนกำลัง จะ combo อ่ะ เออผมว่าผมโดนด่าแน่เลยเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ สมมุติเราฝั่งเนาะท่านผู้ชมเราฝั่งตอนเอนโซแบบเกี่ยวได้แล้วเราฝั่งนะเอนโซเกี่ยวไม่มา <laughs> เอนโซด่ากูตายห่าเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่ามองโลกในแง่ลบขนาดนั้นผมว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกจริงนะท่านผู้ชมเชื่อเถอะ ชีวิตคนเราต้องมองโลกในแง่ดีบ้างฮะท่านผู้ชม มองโลกในแง่ร้ายมันมันมันไม่ดีมันไม่ดีไม่ถึงได้ไงวะเนี่ย โอ้ไม่ได้เล่นนานสนิมขึ้นเสาฮะ <laughs> เสาขึ้นสนิม ไปวิ่งกลางต่อ เฮ้ยเดี๋ยวสามสาวแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย วิลิงจ๋าลิงจ๋อ เอออุ้ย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 เอ้าไม่โดนได้ไง ขัง โอ้โหไม่โดนสักอันกูมีประโยชน์อะไรเนี่ยในเกมเนี้ย ขอมีประโยชน์หน่อยขอมีประโยชน์หน่อยหมีมา งัด งัดออกไป ยืนอยู่ ยืนอยู่ โอเค รถจะยังไงจะโอ้ยมันจะอ้าเฮือ ตายออกอย่างรวดเร็วหนีก่อนเออ สามห้าแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยสกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ <laughs> มีประโยชน์อะไรเนี่ย คำเมียตะปลูสคำเมียตะปลาสนี่ไงเอนโซเรา solo queue ไปแล้ว อยู่กับไบรท์ดีกว่าท่านผู้ชมโอเคฮะ อืม Riktor บนฝั่งเราตัวโกงอย่างเยอะเลย ผมว่าไม่ชนะนี่ไม่ไม่ชนะนี่ไม่ใช่ ROV แล้วฮะเกมนี้ตัวโกงเยอะมาก นะฮะ <laughs> เฮ้ยอย่า พูดปุ๊บที่เพื่อนวิ่งไปโยนนี่ทำไงเนี่ยเออ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ผู้ชมเฮ้ยอีก wave หนึ่งอีก wave หนึ่งเพื่อนอ่าสวย ไบเลนมันเก่งเหรอวะท่านผู้ชม โอเคปกติผมเห็นแต่ไบรป่านะฮะ มาตีมังกรช่วยกันนะครับผมใครดูมาถึงตรงนี้ฝากจิ้มไลค์จิ้มแชร์ด้วยนะฮะถ้ามือว่างนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้คนตัดคลิปทำคลิปแบบผมมากๆเลยนะฮะเรียกว่าผมทำทุกอย่างคนเดียวเลยนะฮะเหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วผมจะหายเหนื่อยทันทีผมจะลุกขึ้นมาทำให้ท่านผู้ชมดูวันละแปดสิบคลิปก็ยังได้เลยทุย เกินไปกูมาแล้วสตาร์บินปับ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 งัดหน่อยโอ้โห เฮ้ยแพนด้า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 ทำไรอ่ะ อ่ะได้ได้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเขารู้ว่า เหมือนเขารู้ว่าเราจะฝัง เฮ้ยแต่ผมจะฝังจริงนะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่กลับอ่ะ โอเค ขอมีส่วนร่วมหน่อยเถอะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าเอ้าโอ้โหเอาอีกแล้ว Hayate เอ้ยรีบ ฝังดักฝังดักเออ และในที่สุดผมก็ได้มีส่วนร่วมโอ้ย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 ทำอะไรเพื่อนกูฮะทำอะไรเพื่อนกูฮะ ยังไงยังไงจะตายแล้วนะเอาให้ตายรับป้อมให้อยู่เนี่ยเออสวย สวย สวย ไว้จะกลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้วฟาดด้วยเสาขึ้นสนิมครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ เจ็บไหมฮะริมรถเสาขึ้นสนิม <laughs> เอาจริงผมก็ไม่ได้เล่น Baldum แบบโอ้โหเป็นปีเป็นปีแล้วนะผู้ชม ผมไม่ได้ทำคลิป Baldum แบบเป็นปีเลยอะ โอเคเมื่อบ้านกันฮะกลับบ้านเมื่อนอนหวังว่า patch หน้าจะมีการ buff นะท่านผู้ชมแต่ตัวที่ผมอยากจะให้ buff ที่สุดนะฮะในสายแบบ เออโอ้ย อันนั้นก็เปรี้ยวไปเออในสายโรมมิ่งนะท่านผู้ชมผมว่า วีโร่ไว้ท่านผู้ชม buff วีโร่ผมเลยเถอะ นะ <laughs> ให้ skill มันเร็วขึ้นอีกนิดนี่ผมบอกเลยว่า ผมจะกลับไปเล่นเป็น main วีโร่ให้ดู คือมันเล่นไม่ได้อะผมเอาไปลองเฮ้ย flicker เลย เฮ้ยเอาปลาล่านาย flicker ไปแล้วขังเลยปลาล่าขังเลยปลาล่านี่ไงกูว่าแล้ว แต่ควิดได้อยู่เพื่อนเฮ้ยเออเออเฮ้ยสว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 ย เกือบโดนด่าแล้วแม่ละกู <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไบไบจะตี Hayate จะตายแล้วผมไปฝัง <laughs> ฝังทำไมวะ Hayate ไม่มี flicker ไม่มีพุ่งด้วยนะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชม ยังไม่โดนด่ายังไม่โดนด่า <laughs> อย่าหาทำ คือมันเล่นยากเพราะแบบนี้แหละ Baldum อะทุกวันเนี้ย เออ combo ใครได้บ้างเนี่ย เออ ลิงหายตัวหมีแพนด้าล้างให้แล้ว ต่อเลย งัดออกมาฆ่ามันหน่อยเออตายแล้วครับในที่สุด บินพับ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 นี่ไงนี่เนี่ยเจอซาตาผมเป็นไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังลิงระวังลิงตี มันแรง เจอได้ปะ Riktor เอ้ยเจ้าโอ้โห งามมากครับ Triple Kill สวย โอ้โหไบร์ทบอกว่าสวย ใช่ ผมก็คิดว่าสวยมากเหมือนกันช็อตนี้ โคตรสวยอะ Riktor นายแบบ <laughs> สวยว่ะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเปรียบแล้วเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือโคตรสวย โอเค ไปกันต่อฮะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป การจะเล่น Baldum ให้ประสบความสำเร็จก็คือต้องขัง คือไม่ใช่สิ ต้องต้องมากับเพื่อนเว้ยท่านผู้ชมเอาจริงนะ ต้อง call เกมกับเพื่อน เฮ้ยมันมานะมันมานะ งัดให้แล้ว แทงอยู่ ขังมันไปพึบพับเออ เนี่ยสวย เอ้า เอ้า เดี๋ยวนะ มันข้ามัน เออ ตายอยู่ โอเค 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 เฮ้ย เมื่อกี้ผมทำผิดหรือทำถูกวะ เห็นด้า เห็นด้า เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงช็อตเมื่อกี้ฮะท่านผู้ชม โอเค ยังไงต่อ บนต่อ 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 ปึ๊บปั๊บ นี่ flicker งัดเป็นไงเล่า ทำไปงั้นๆแหละ เพื่อนกูไม่มา <laughs> เพื่อนไม่เข้า เพื่อนไม่เข้า เฮ้ย มันจะ เออ เออ ถ้ามันหายตัวปุ๊บ แสดงว่ามันจะวิ่งมาหาเพื่อนเรา พุ่งงัดไปเลย มันจะทำให้ลิง cancel การหายตัวครับผม โอเค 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 แล้วก็จบอย่างรวดเร็วครับผม อ่า ก่อนที่ท่านผู้ชมจะลืมนะฮะ เรามาพูดถึงช็อตเมื่อกี้ก่อนนะ ช็อตก่อนที่จะมาจบเกมท่านผู้ชม คือผมขังตอนที่ Lorion จะยกนะท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันจะทำให้ลูกบอล Lorion หายไปเลยนะท่านผู้ชม เออ แล้วกูอันดับห้าฮะ <laughs> แต่ในจังหวะนั้นเนี่ยซาต้าก็บินมาพอดี แล้วซาต้าก็ทำ damage ใส่โดนแค่วันเดอร์ แต่ไม่โดน Lorion นะฮะ แต่สุดท้าย Lorion ก็ตายอยู่ดี สรุปว่า อ้าว Hayate ฝั่งตรงข้าม เอ เอฟ เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ออก เฮ้ย อ๋อ อ๋อ โอเค ออกแต่ว่าเข้ามา ออกแต่ว่ากลับเข้ามา เพราะว่าเงินเขาเท่าเท่า Lorion อยู่ฮะ แสดงว่าเขาไม่ได้หนีออก โอ้ย ผมก็นึกว่าสี่ต่อห้าแล้ว <laughs> ถ้าคลิปสี่ต่อห้าเนี่ยส่วนมากผมจะไม่ลงนะ ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามออกอะไรเงี้ย ผมจะไม่ลงเลยนะครับผม คือพากแล้วก็ลบทิ้ง <laughs> โอเค แต่ถ้าแบบนี้คือเขากลับเข้ามาอยู่ใช่ไหม เขาไม่ได้เดินเป็นบอท โอเค ถือว่าลงได้นะครับ มาก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่น Baldum ผมแนะนำว่าการเล่น Baldum ก็ควรจะเล่นกับเพื่อน call ทีมกับเพื่อนนะครับผม เพราะว่า Baldum เป็นตัวเปิดที่ดีนะครับ แต่มันจะเป็นตัวที่ไม่ดีมากๆ ถ้าเราไปขังตอนที่เพื่อนกำลังทำ damage หรือว่าเพื่อนกำลังใส่ skill เอ โอ อี อย่างซาต้ากำลังบิน Hayate กำลังลำเข้าไปพับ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 แต่เราไปขังฟุบเรียบร้อยเลยนะ คือเพื่อนแบบ no damage no damage เผลอๆฝั่งตรงข้ามตื่นขึ้นมา เขาสวน skill มาเราเรียบร้อยเอง <laughs> ก็แบบนี้ คือถ้าเล่นกับเพื่อนเราจะแบบว่า เฮ้ย กูจะขังแล้วนะ โอเค เฮ้ย กูขังได้ กูขังได้ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมึงค่อย skill โอเค มันขึ้นมาแล้วค่อย skill เออ แบบเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับผมสำหรับ Baldum นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาไปเล่นกับเพื่อนดีกว่านะฮะ ส่วนจะกดโซโล่เนี่ยก็ดูดูดีๆเอาแล้วกัน <laughs> ดูดีๆเอาแล้วกัน บอกได้แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ด้วย